ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะท่านนำข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะร่วมงานแสดงกตเวทิตาจิตค่ะแก่ข้าราชการผู้เกษียณอายุราชการจำนวนเก้าคนในปีนี้ค่ะ โดยนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้จัดกิจกรรมแสดงกตเวทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยจังหวัดจันทบุรีเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณและรำลึกถึงความดีงามคุณูปการของผู้ที่จะพ้นจากราชการนะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยท่านทั้งหลายก็อายุครบหกสิบปีบริบูรณ์แล้วนะคะ โดยนำโดยนายอลงกรณ์แอครัตน์ค่ะนายนิเวศหานสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนายวุฒิกรสุขีนัยนายอำเภอเมืองจันทบุรีนายปฏิญญาพนิษฐ์อัตรานายอำเภอท่าใหม่นางสาวรัตนาด่านดีเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดจันทบุรีนางสาวนภาพรยันทนาเสมียนตราจังหวัดจันทบุรีนางสาวมนทิยาธรรมเกษรปลัดอำเภอมะขามนางจิตรากิ่งแก้วโสพลเสมียนตราอำเภอแก่งหางแมวและนางชลอตรีสุขเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานสำนักงานจังหวัดจันทบุรีนะคะ โดยภายในงานค่ะก็มีการมอบของที่ระลึกแล้วก็กล่าวถึงความรู้สึกนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกขอโทษรู้สึกขอบคุณเป็นความในใจที่มีต่อกันนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังได้กล่าวความรู้สึกในการทำงานร่วมกันของทางเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานในโอกาสที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะนายสุธีทองแย้มท่านจะย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการที่จังหวัดนนทบุรีในโอกาสต่อไปด้วยค่ะ